เราได้ฟรีดาวน์เหมือนกันคันนี้ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ
ใช่
เอาไปเลยดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า
ใช่ค่ะ
ผ่อนต่อเดือนแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
ห้าร้อยใช่
เราคิดจากฟรีดาวน์นะ
ใช่ค่ะ คิดจัดเต็มค่ะพี่เหมียว
ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องฟ้าใสนะคะ กับมะเหมี่ยวนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เราจะมารถตู้ แล้วที่สำคัญวันนี้เราเอาตัวใหม่ดีเซล
นะคะ ดีเซลมาด้วยอ่า
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
สำหรับคันนี้ค่ะ เป็นโตเอ่อเป็นโตโยต้า COMMUTER นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ปี สองพันสิบสี่ นะคะ
ค่ะ
อ่า เป็นเครื่องดีเซลเนาะคันนี้
ค่ะ
ราคาพิเศษอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะพี่เหมียว
ใช่ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวใหม่แล้วไม่ใช่เครื่อง
ใช
สองพันห้าร้อย
่
นะ อันนี้ปี สองพันสิบสี่
ค่ะ
minor change เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ
ค่ะ
เราได้ฟรีดาวน์เหมือนกันคันนี้ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ
ใช่
เอาไปเลยดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า
ใช่ค่ะ
ผ่อนต่อเดือนแค่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
ห้าร้อยใช่
เราคิดจากฟรีดาวน์นะ
ใช่ค่ะ คิดจัดเต็มค่ะพี่เหมียว
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูตัวหน้ารถกันซิว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ดูหน้าตาค่ะ
ตากล้องจ๋า อันนี้จะเป็นโฉมหน้ากระจังใหม่จะเป็นโครเมียม
ใช่โครเมียมหมดเลยนะคะด้านหน้า
เพราะถ้าเป็นตัวเก่านะคะ ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งใช
โครเมียมก็จะใหญ่เนาะพี่เหมียว
่จะใหญ่ขึ้นโครเมียมหน้าใหญ่ขึ้น อ่านั้นเดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ยางก็เหมือนกันนะคะ ยางเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นดูให้ใหม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่ก็มีกล้องหลังใช่ไหมคะพี่เหมียวเรียบร้อยนะคะ
ไม่
ที่ปัดน้ำฝนสภาพกระจกยังใหม่อ่ากระจกมองหลัง
อันนี้จะเป็นกระ ใช่ อ่ะ ให้ดู
นี่
นี่
โหด้านหลังเป็นไงคะกว้างขวางนะคะ
อ่ากว้างขวาง
กว้างขวางเลยค่ะ
กว้างขวางมากเบาะทุกอย่างจะครบหมดนะคะ
อ่า
ทั้ง สิบสอง
ใช่ค่ะ
ที่นั่ง เบาะครบ แอร์เหมือนเดิม แอร์เย็น
ใช่ค่ะพี่เหมียว
คันนี้ค่ะที่เราได้มานะคะ ให้ดูได้เลย ไม่มีชนนะ บางทีเนี่ยรถตู้เฮ้ย่ไปวิ่งอะไรไหม
ใช
อันนี้เขาบอกได้เลยเขาไม่ได้ไปวิ่งอะไรมากนะคะ ดูนะคะ ข้าง ข้างล่างนี่ก็ยังมีรอยอาร์ตอยู่ เพราะฉะนั้นรถไม่มีโดนชน
ใช่ ค่ะ
นะคะ ย้ำรถไม่มีโดนชนแน่นอนนะคะ บางทีลูกค้าเนี่ยฟ้าเขาจะกลัวแล้วก็กังวลมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ใช่
รถเนี่ยเขาจะไปวิ่งพวกสาธารณะกันเยอะ
อืม
รถมันจะช้ำแต่รถที่ช้ำมาเราก็จะโยนออกตีออก
ใช่
เราก็คัดเข้ามาเหมือนกัน
กว่าจะซื้อเข้าพี่เหมียวตรวจเช็คกันโหหลายรอบหลายจุดนะคะเช็คทุกสิ่งอย่าง
ใช่โอ้ ถูกต้องนะคะ ถูกต้องถึงบอกว่าถ้าเจอชนยกให้ฟรีนะคะ
ใช่ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในค่ะ
อ่ะไปฟ้า พาไปดูด้านในนิดนึง เดี๋ยวจะเปิด เปิดแอร์ลองเครื่องให้นะคะ
นี่ด้านในเราก็เป็นสามแถวนะคะสำหรับคันนี้เบาะเดิมๆนะคะ คอนโซลหน้าเราก็นี่เลย
โอ้ย
อันนี้เรามีจอให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคันนี้ดีเซลเนาะ
ใช่
นี่
โอ้โห
พร้อมจอนะคะ
นี่นะคะ
สำหรับคันนี้คันนี้จะเป็นสามแถวเนาะพี่เหมียวเบาะเดิมๆใช่ confirm ใหม่มากด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหาดีเซลราคาเบาๆก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะปี
นะคะ อืม เราการันตีทุกอย่างหมดนะคะ อืม ค่ะ
สองพันสิบสี่ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พร้อมจอพร้อมคอนโซล
โอ้โห อื้อหื
อือหือเป็นไง
เยอะจริงๆด้านข้างก็บุเรียบร้อยแล้วนะ
นะ ใช่ค่ะ เออ ด้านล่างก็ใช่นี่
รูปหล่อ ด้านข้างนี่เขาบุเก็บทำบิ้วมาเรียบร้อยแล้วนะคะด้านข้างเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันอีกทีเบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ
ตากล้องค่ะ ใช่นี่ ค่ะ ใช่
อ่ะไม่ช้ำเลยนะคะที่นี่อ่ะดูคานหน้าได้เลยมาซูมเข้าไปให้นิดนึงให้รู้กันจริงๆไปเลยว่ารถสวยจริงนะคะไม่มีโดนเห็นไหมคะสีทุกอย่างเขายังแต้มไว้เลยขนาดรถปี
ค่ะ
สองพันสิบสี่ ก็บอกแล้วว่ารถไม่มีโดนเนี่ยเดิมหมดเห็นไหมคะนั้นวันนี้เราขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะพี่เหมียว ค่ะ สวัสดีค่ะ